เอวาให้กำลังใจหนุ่มแกร็บพิการสู้ชีวิตขอบคุณโชคชะตาที่มาส่งของบ้านหนู เอวาหกฉากครับจานขอบคุณโชคชะตาในความบังเอิญที่ทำให้ได้พบกับหนุ่มแกร็บที่มีชื่อว่าซันหนุ่มที่ไม่ย่อท้อสิ้นหวังและเพื่อส่งพลังบวกเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆที่สู้ชีวิตอีกมากมายก่อนที่จะมอบยาที่มีอยู่ภายในบ้านให้ด้วยความห่วงใยทั้งนี้เอวาได้กล่าวความในใจว่ากายพิการแต่ใจไม่พิการซึ่งซันเป็นพลังบวกมากๆค่ะวันนี้และพี่ซันยังบอกอีกด้วยว่าน้องชายเป็นคนสอนเล่นตอนแรกเอวาก็งงเพราะเอวาโทรหาและพี่ซันไม่พูดขอบคุณฮีโร่ที่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะผ้าคลุมพวกเราทุกคนคือฮีโร่ในชีวิตจริงเป็นกำลังใจให้พระอาทิตย์ทุกดวงและพี่ซันนะคะและขอบคุณโชคชะตาที่พี่ซันได้มาส่งของที่บ้านหนูค่ะและเป็นแรงบันดาลใจให้ชีวิตหนูท่ามกลางเสียงชื่นชมที่เข้ามาส่งอีโมจิปรบมือให้อย่างล้นหลามพร้อมทั้งสนับสนุนให้กำลังใจผู้ที่สู้ชีวิตไม่ถอยว่าคุณเอวาเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยนปฏิบัติดีจริงๆดีใจที่มีโอกาสแล้วแบ่งปันเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณแทนพี่เขาด้วยนะครับอย่างน้อยสิ่งเล็กๆก็ยังมีให้มองเห็นนี่นะครับคนทำมาหากินก็ต้องดิ้นรนกันไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณที่น้องเอวาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีแบบนี้นะคะและจริงอย่างน้องเอวาพูดเลยการเห็นพี่ซันเป็นกำลังใจให้พี่ได้จริงๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ